สวัสดีครับ วันนี้แจ็คจะมาทำข้าวเหนียวแก้วอัญชันทำใส่ถาด8x8 นิ้ว แต่ถ้าใครไม่มีถาดก็สามารถใส่ถ้วยขนมเล็กๆเอาก็ได้ รสชาติเนี่ยหอมหวานมันอร่อย เริ่มต้นก็ให้เรานำข้าวเหนียวเขี้ยวงูเป็นข้าวเก่านะครับครึ่งกิโลกรัมมาล้างให้สะอาด แล้วแช่ทิ้งไว้ 3 ชั่วโมง ระหว่างที่เราแช่ข้าวทิ้งไว้ก็มาทำน้ำอัญชันกันครับนำน้ำครึ่งลิตรใส่หม้อตั้งไฟให้เดือด พอน้ำเดือดแบบนี้ใส่ดอกอัญชันลงไปครับ ใส่เยอะๆหน่อยนะครับ แจ็คต้องการให้สีเข้ม พอต้มจนสีออกมาเต็มที่แล้วก็ปิดแก๊สครับ ตอนนี้ดอกอัญชันก็เป็นสีแบบนี้นะครับ ให้เราบีบมะนาวลงไป1ซีกเพื่อเปลี่ยนสี ทีนี้ให้เราตั้งกระทะใช้ไฟอ่อนนะครับ ใส่งาขาวลงไปครึ่งช้อนโต๊ะ คั่วให้งามีกลิ่นหอมสำหรับงาขาวตัวนี้นะครับ จะใช้ตกแต่งหน้าข้าวเหนียว พอมีกลิ่นหอมและสีเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแบบนี้ก็พอได้แล้วครับ ปิดแก๊สได้เลย พอเราแช่ข้าวครบเวลาแล้วก็นำมานึ่งให้สุกครับ นึ่งเป็นเวลา 40 นาทีนะครับ ครบ 40 นาทีแล้วให้เราปิดแก๊ส อย่าเพิ่งเปิดฝานะครับ ยกไปพักไว้ก่อน ทีนี้ให้เราตั้งกระทะอย่าเพิ่งจุดไฟนะครับ ใส่กะทิกล่องลงไป 500 มิลลิลิตร ตามด้วยน้ำตาลทราย 350 กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชา คนให้น้ำตาลละลายครับ พอน้ำตาลละลายดีแล้วให้เราใส่ข้าวเหนียวลงไปขณะที่ยังร้อนๆอยู่นะครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน ปิดฝาอบทิ้งไว้ 20 นาที อบครบ 20 นาทีแล้วให้เราเปิดฝาครับ แล้วใส่น้ำดอกอัญชันที่เราทำไว้ลงไป 200 มิลลิลิตร จุดไฟใช้ไฟกลาง ทีนี้ก็กวนไปเรื่อยๆ กวนจนกว่าน้ำจะแห้งนะครับ นี่ครับ พอน้ำงวดแล้วก็แห้งลงไปแบบนี้ก็ใช้ได้แล้ว ลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับ ให้เราปิดแก๊สได้เลย นำมาเทใส่ถาดแล้วก็ปาดให้เรียบครับ วันนี้จะใช้ถาดขนาด8x8 นิ้ว พอปาดหน้าให้เรียบเสร็จแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้เซ็ตตัวครับ ตอนนี้ขนมเย็นตัวลงแล้วนะครับ ให้เราตัดเป็นชิ้นๆได้เลย พอตัดเป็นชิ้นเสร็จแล้วแบบนี้ ให้เราแต่งหน้าด้วยงาขาวคั่ว ตักเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่หน้าตาสีสันน่าทาน ชิมดูครับ ดูความนุ่มของข้าวเหนียวนี่ โอ้โห ไปครับ เหนียวนุ่ม หอมหวานมัน อร่อยครับ อร่อยเลยสูตรนี้ ทานกับงาแล้วหอมขึ้นไปอีกนะครับ ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับ สูตรนี้อร่อยมากๆ วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ